กินข้าวริมเขื่อนตอนเย็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนทับเสลานะคะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ พอสี่โมงแล้วลมค่อยเย็นหน่อยนะคะ ตอนแรกก็จะร้อนมาก มองเห็นสันเขาไกลๆนู่น ไม่แน่ใจว่าเป็นห้วยขาแข้งหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นห้วยขาแข้งที่ติดไปทางฝั่งอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ และหลังเขานั่นก็อาจจะเป็น ทางทุ่งใหญ่นเรศวรระหว่างอำเภออุ้มผางกับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเชื่อมต่อติดกันนะคะ ตรงนี้จะมีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ ร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะคะ แดดกำลังแรงนะคะ ช่วงนี้สี่โมงกว่า จะมองเห็นเขาไม่ค่อยชัด มันก็จะเหลื่อมตานิดนึงค่ะ กินข้าวเย็นริมเขื่อนนะคะ ที่นี่เขามีบริการเรือให้เช่าด้วยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากล่องเรือออกไปเที่ยวเขื่อน แต่ว่าไม่มีแพเหมือนเขื่อนศรีนครินทร์ <coughs> จะเป็นเรือหางยาวนะคะ พานักท่องเที่ยวล่องเรือออกไปข้างนอก แต่อากาศก็ใช้ได้อยู่ค่ะ อากาศดีอยู่ค่ะ กินข้าวต่อ